สวัสดีคุณผู้ชมครับพบกับรายการค่าแผ่นดินของเรากันในเช่นเคยครับรายการของเราครับจะนำเสนอหลักแนวคิดเกี่ยวกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับโดยเราจะพาคุณผู้ชมไปร่วมเรียนรู้สู่การนำไปปฏิบัติจริงครับและวันนี้ครับในช่วงแรกของรายการครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับคุณครูนวลจันทร์ รอดสการครับหรือครูแดงครับที่เป็นผู้ก่อตั้งศูนย์การเรียนรู้บ้านครูแดงครับที่นี่ครับได้มีการนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับมาเป็นต้นแบบในการทำการเกษตรแก่คนในชุมชนครับเนื้อหานั้นจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยครับในช่วงของวิถีชนคนพอเพียงครับ
<laughs> ครูก็ปลูกผักอย่างเงี้ยนี่ อันนี้ก็จะปลูก เป็นข้าราชการครูเกษียณอายุราชการมานะคะก็มาอยู่ที่นี่ก็เป็นเจ้าของศูนย์การเรียนรู้บ้านครูแดงแขวงโคกแฝดเขตหนองจอกนะคะก็ตอนแรกก็สอนนักเรียนเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงไปก่อนนะคะพอเกษียณออกมาแล้วเนี่ยเรามาอยู่ตรงนี้เรามีพื้นที่นะคะครูก็ปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ก็ทำแบบในครอบครัวนะคะไม่ได้มีอะไรมากมายทีนี้ เราก็เรียนรู้เรื่องศาสตร์พระราชานะคะแล้วก็ประจวบกับที่เนี่ยเป็นโรงเรียนเกษตรทฤษฎีใหม่ของกรุงเทพมหานครตอนที่มาตั้งอยู่ครูก็ได้อบรมนักเรียนนะคะแล้วก็แบ่งเป็นฐานการเรียนรู้ในชุมชนเนี่ยนะคะแล้วก็ทำมาเรื่อยๆทีนี้พอเกษียณอายุออกมาแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้เข้าไปสอนในโรงเรียนเนาะก็เลยมาทำที่บ้านก็ปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ในครอบครัว เอาออกมา2 วันที่5 16เนี่ยแช่ในตู้เย็นอีกวันหนึ่งเป็น นะคะพับแล้วก็ใส่กล่อง ยกใส่กล้องอันนั้นนะคะเราอะเป็นข้าของแผ่นดินด้วยเนาะเราก็เกิดมาแล้วก็เป็นข้าราชการครูอยู่แล้วก็ทำงานไปพอออกมาแล้วมันก็ว่างอะพอว่างก็มาทำที่ศูนย์บ้านเรานะคะก็ปลูกผักเลี้ยงปลามีบ่อปลาครูก็เลี้ยงปลานะคะมีพื้นที่ก็เลี้ยงไก่แล้วก็เลี้ยงไก่เลี้ยงหอยแล้วตอนแรกเลยที่ออกจากครูมาใหม่ๆอยากจะทำเห็ดนะคะก็มาทำเองเลยปลูกโรงเรือนเลยโดยที่ยังไม่มีความรู้อะไรมากมายเลยนะคะไปเรียนรู้มานะคะแล้วก็เอามาสอนก็จะมีนักเรียนที่รู้จักกันพวกข้าราชการครูนะคะตามโรงเรียนต่างๆในกทมก็เข้ามาเห็นเราทำก็พานักเรียนมาเรียนเรื่อยๆนะคะ ก็ทำมาต่อเนื่องเลยพอตอนหลังๆนี่ปากต่อปากนะคะปากต่อปากโดยที่เราไม่มีงบจากทางราชการเลยนะคะแล้วก็ใช้งบนี่แหละเกษียณอายุมานี่แหละทำไปเรื่อยๆพอทำไปแล้วก็คนอื่นเขาก็คงเห็นความสำคัญเนาะเพราะตอนนี้เกี่ยวกับเรื่องศาสตร์พระราชาความพอเพียงในชีวิตประจำวันเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่คนเราต้องการนะคะพอเขาเข้ามาเห็นก็เอ้าครูแดงทำแบบนี้เหรอ ก็พากันเข้ามาเรื่อยๆคือปากต่อปากนะคะก็เลยต้องมาเป็นศูนย์การเรียนรู้บ้านครูแดงค่ะเมื่อ3ปีที่แล้วนะคะซึ่งตั้งศูนย์ตรงนี้มาครูทำมาเป็น10ปีแล้วล่ะค่ะแต่ที่มาสร้างศูนย์ประมาณ4ปีที่ว่าคนเข้ามาเรียนรู้ที่นี่นะคะก็ให้ความรู้มาเรื่อยๆค่ะจนถึงปัจจุบัน ในชุมชนเนี่ยนะคะเนี่ยที่มาเนี่ยก็ตามชุมชนนะคะคือเขาต้องการความรู้อะไรเพียงแต่มาคุยแล้วก็ทำวิสาหกิจให้เขาด้วยนะคะเกี่ยวกับอาชีพต่างๆแล้วก็ในชุมชนไม่ใช่แต่ชุมชนครูเท่านั้นครูยังกระตุ้นเศรษฐกิจของเขตหนองจอกเลยนะคะทำย่านสร้างสรรค์คลองลำไทรนะคะซึ่งเอาชุมชนทั้งหมดในเขตหนองจอกเลยมาค้าขาย นะคะโดยได้ทุนจากกทมนะคะกรุงเทพมหานครนี่ก็เอาทุนมาให้แล้วก็จัดมาตอนแรกจัดมาครูจัดมาเป็นครั้งที่3แล้วนะคะ จัดอาชีพให้กับนำสินค้าในชุมชนในเขตหนองจอกเนี่ยมาขายกระตุ้นเศรษฐกิจเขานะคะแล้วก็รุ่นโควิดนั่นก็ทำทุกเสาร์อาทิตย์แล้วก็มาตอนหลังนี่พอดีได้งบจากกรุงเทพมหานครย่านสร้างสรรค์นะคะใน20เขตในกรุงเทพมหานครเราก็ได้งบมาปีที่แล้วแล้วก็ปีที่ผ่านมาก็ได้งบมาอีกนะคะ แต่ละครั้งนะคะอย่างกับที่โรงเรียนมาติดต่อเนี่ยเขาก็อยากจะรู้เอาเรื่องปลูกผัก นะคะจะให้ทำไข่เค็มมาดูการเลี้ยงไก่แล้วแต่ตามโรงเรียนที่เสนอมานะคะคือเขาอยากจะให้เด็กนักเรียนมีความรู้เรื่องอะไร ก็บอกมานะคะแต่ที่หลักๆตรงนี้ ที่เข้ามาเรียนรู้กันทุกวันนะคะก็คือการปลูกผักไฮโดรโปนิกอันนี้ก็จะเป็นส่วนเสริมนะคะและครูก็จะสอนอาชีพเกี่ยวกับทำผัดไทยทำกล้วยทอด นะคะทำขนมดอกจอกนะคะและตอนนี้จะมีสมุนไพรนะคะมาเพิ่มเติมก็จะเป็นแต่ละฐานเวลามาเป็นร้อยเนี่ยครูจะแบ่งออกเป็นฐานเหมือนกับลูกเสือเลยค่ะพอมาก็จะแบ่งนักเรียนมา100คนเนี่ยครูก็จะแบ่งฐานอ้าวใครยังไม่ได้ทานข้าวเช้าไปอยู่ฐานผัดไทยเลยนะคะก็จะสาธิตให้เขาแล้วก็ให้เขาทำเองนะคะเอาฐานไข่เค็มไปฐานผักไฮโดรโปนิกนะคะก็ให้แยกไปเลยแล้วก็ฐานทำยาดมยาหม่องน้ำยาสมุนไพรอะไรต่างๆเนี่ยก็จะแบ่งเป็นฐานๆไปค่ะแล้วแต่โรงเรียนเขาจะ ต้องการยังไงแล้วก็จะสนองเขาได้ค่ะคือมีความรู้สึกว่าเราเป็นครูนะถ้าเกิดครูไม่ทำตรงเนี้ยมันก็เหมือนกับอยู่เฉยๆไม่ได้อะไรเลยไม่ได้ตอบแทนคุณแผ่นดินอะไรเลยนะคะก็นำความรู้ตรงเนี้ยเวลาเนี่ยครูเป็นวิทยากรของเขตด้วยนะคะไปสอนตามชุมชนน่ะครูก็จะมีการนำเข้าสู่บทเรียนร้องเพลงอะไรต่างๆเขาก็ชอบเด็กๆเรารู้กับเด็กเนาะเป็นครูมาตั้ง36 ปีนะคะก็จะนำความรู้ตรงเนี้ยแต่ถ้าเป็นวิทยากรภายนอกเขาก็จะไม่อะไรนะคะมาถึงเขาก็สอนแต่เราก็จะ แนะนำเด็กก่อนอะไรก่อนเนี่ยเด็กก็จะไม่เบื่อนะคะตอนนี้มีความรู้สึกว่าดีใจนะแล้วก็มีความภูมิใจเล็กๆอยู่ในใจอ่ะพอคนมาก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะตื่นตั้งแต่ตี 3 ตี 4เตรียมที่ก็เห็นอยู่ตะเกียเนี่ยแล้วก็ตอนแรกอยู่คนเดียวเลยนะคะพอตอนหลังก็มีน้องเข้ามาช่วยก็ดีใจเวลามาก็เหนื่อยเหมือนกันแต่พอกลับไปแล้วเราก็สบายใจมันภูมิใจลึกๆกันนะว่าเราได้ทำแล้วก็ได้มีความรู้แต่ที่อยากจะให้ดีมากๆเลยเนี่ยคือคนที่มาเรียนที่นี่ ทั้งประชาชนทั้งนักเรียนน่ะคือมาเรียนแล้วนำกลับไปทำนะคะก็จะรู้สึกดีใจมากว่าจะเรียนแล้วสูญเปล่า
คุณผู้ชมครับในช่วงของต้นกล้าเกษตรนวัตกรรมวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับครูสุกรรณ์ สังข์วรรณะครับเกษตรกรดีเด่นจังหวัดสุพรรณบุรีครับที่มีการนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับมาประยุกต์ใช้ในการปลูกข้าวครับจนก่อเกิดเป็นข้าวปลอดภัยครับเพื่อให้เกิดความสมดุลที่ยั่งยืนครับเนื้อหานั้นจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยครับ คุณผู้ชมครับในช่วงของต้นกล้าเกษตรนวัตกรรมวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมมาเรียนรู้เรื่องของการผลิตข้าวแบบยั่งยืนครับและวิทยากรของเราในวันนี้ครับคือครูสุกรรณ์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับก็อยากจะมาขอความรู้เรื่องของชาวนาไทยทำไมปลูกข้าวแล้วจนอย่างเงี้ยครับแล้วก็ทำยังไงถึงจะผลิตข้าวได้อย่างยั่งยืนในปัจจุบันเนี่ยครับครับ
การทำนาเนี่ยมันของเราเองเนี่ยนะมันเป็น
ครับ
เขาเรียกอะไรอ่ะ มันถูกถ่ายทอดมา
เป็นแต่บรรพบุรุษมาทำนา
จากบรรพบุรุษมาแล้วก็ คนที่เป็นชาวนาก็จะเป็นชาวนากันมาตลอดนะทีนี้ก็จะมีคนที่ออกไปก็น้อย
ครับ ครับ
เพราะนั้นมันเพราะว่าเราถูกบังคับอยู่ด้วย local ของมันเป็นสภาพของพื้นที่
อ่า ครับ
เพราะฉะนั้นการเรียนรู้เรื่องการทำนาเนี่ยก็เกิดกลายเป็นการทำนาเพื่อบริโภคเป็นหลักเหลือแล้วขาย
ครับ
มันก็เลยไม่ได้มองเป็นเรื่องของเศรษฐกิจเท่าไหร่
อ่า
ทีนี้การที่เราจะทำนาในปัจจุบันเนี่ยมันก็เริ่มมีการคิดว่าเราส่งออกอยู่เป็นอันดับหนึ่ง
ครับ
เราก็จะคิดกันอยู่แค่นี้แต่จริงๆแล้วเราไม่ได้ผลผลิตเป็นอันดับหนึ่งของโลก
อ่า อืม
ในภาพรวม
ครับ
นะอัตราเฉลี่ยต่อไร่เราก็ยังต่ำแต่ของเราเองเนี่ยในพื้นที่ประมาณสักตีว่าทำปีปังประมาณ70ล้านไร่เนี่ยเราก็จะมีข้าวอยู่สำหรับพอบริโภคประมาณสัก10กว่า
ครับ ครับ
ล้านตันแล้วก็มีขายประมาณสัก10ล้านตัน นะที่เราขายออกแต่กลายเป็นขายของเหลือ
อ่า
ทีนี้การทำนาของเรายังไงก็ต้องทำ
ครับ
เกษตรกรยังต้องทำเพราะที่นามันถูกระบุว่าต้องทำนาเพราะน้ำมันท่วม
อืม
สังเกตไหม นิยามของคำว่านากับไร่เนี่ยเหมือนกันนะ
ครับ
ทำไร่ทำนาเนี่ยคือพื้นที่มากๆดูแลหยาบๆแต่พอนาปุ๊บคือที่น้ำท่วมขัง
พื้นที่กว้าง ใช่ที่น้ำท่วมขังครับ
สังเกตไหม พอน้ำท่วมขังเนี่ยถูกระบุโดยสภาพน้ำท่วมขังเนี่ยก็จะต้องปลูกพืชที่ทนน้ำแช่ขัง
แล้วก็พืช ที่เหมาะกับ ใช่ก็คือข้าวนั่นเองครับผมใช่
ผักบุ้งผักกระเฉด เผือกพวกนี้
อ่า
เขาจะเรียกนาหมดแต่ถ้าไอ้พวกพืชพวกเนี้ย
ครับ
ไปปลูกในที่น้ำไม่ขังเขาเรียกไร่
อ่า
ไร่เผือก
พวกข้าวโพดพวกนั้นใช่ไหมฮะ
ไร่ผักบุ้ง เพราะนั้น การทำนาที่จะให้ยั่งยืนต่อไปนี้มันมีอยู่สองประเด็น
อ่า
หนึ่งก็คือเรื่องอาชีพที่ยั่งยืน
อ่า ครับ
กับสองก็คือพื้นที่ที่ยั่งยืน
อ่า เมื่อผมถามชาวนาไงเขาก็ไม่รู้จะทำอะไรนะถ้าเกิดเขาทำอย่างอื่น
นะมันถูกระบุไว้แล้วไงเพราะที่มันบังคับให้ทำนา
เขาก็ต้องทำชาวนาอ่าใช่ ใช่
แล้วก็เป็นพืชคือข้าว
ครับ
ทำนาข้าว
นะครับ
ไอ้พวกที่ทำนาบัวนาเผือกนากระจับก็เป็นนาเหมือนกันแต่นาข้าวเนี่ยมันแมสมันใหญ่มาก
อ่า ครับ อ่าทีนี้เรามามองต้องมองจากตัวตนของชาวนาก่อนไหมครับว่าจะพัฒนายังไงหรือเปล่าครับพี่
ตอนนี้บอกว่าก็เป็นเรื่องที่ยากเพราะว่าการทำนาของเราเองนะด้วยกรอบของนาเราประมาณ57
ครับ
ล้านไร่เนี่ยมันมีเขตที่มีน้ำในการทำนาแบบคนเรียกว่า
ครับ
concentrate หน่อยเข้มข้นหน่อยเนี่ยแค่ประมาณ15
ฮะ
ล้านไร่
ครับ
ที่จัดการได้จริงๆเป็นนาชลประทานมีการระบบน้ำเสริมเนี่ยเพราะนั้นอีตรงเนี้ยเป็นตัวที่น่าคิด
ก็คือเป็นนาชลประทานที่เขาใช้กัน ครับ ครับ อ่า
เพราะในส่วนที่ออกนอกชลประทานไปเนี่ยนะอันนั้นเป็นวิถี
ข้างนอกใช่ อ่าเขาก็ต้องมีการจัดการน้ำของเขาเอง
ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นการใช้ต้นทุนการผลิตแล้วเป็นข้าวกลุ่มที่
ครับ ครับ ครับ
สร้าง product
รายได้สร้าง product เป็นอุตสาหกรรม
สร้างรายได้ขึ้นมาออกมาเพราะการที่จะยั่งยืนไม่ยั่งยืน
ครับ
ในกรอบของตัวเกษตรกรเองเนี่ย
ครับ
ถ้าเขายังทำแล้วพออยู่ได้อยู่
ก็คือเกิดความยั่งยืนละอ่า
ยังทำต่อ ในเมื่อมันทำนาไม่ได้ก็ทำคันล้อมทำสวน
อ่า
ทำคันล้อมทำไร่
ครับ
นะมันก็เกิดการปรับเปลี่ยนเพราะทุกวันนี้เทคโนโลยีมันมีมากแล้วคนมีทุน
ฮะ
คนเข้าถึงทุน นะเมื่อก่อนจะทำอะไรต้องมีเงินเท่าไหร่ปัจจุบันจะทำอะไรกู้ได้เท่าไหร่
อ่า
มันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงทีนี้ถึงได้บอกว่าแต่ระบบของภาพใหญ่ของประเทศเราพื้นที่นาจะอยู่ประมาณนี้
ครับ ฮะ
เราก็ยังจะต้องขายข้าว เพราะมันเป็นของเหลือต้องขายออก
ฮะ
อยู่อย่างนี้
ครับ
เว้นแต่ว่านโยบายของภาครัฐ จะระบุบอกว่าเราจะทำการพัฒนาด้านข้าว นะในการส่งออก ถ้ามันมีนโยบายอย่างนั้นนะ มันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลง
อ่า
แต่ความยั่งยืนในเรื่องพื้นที่ยังคงอยู่
ครับ
แต่จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของตัวเกษตรกรจะน้อยลง
ครับ
แต่เกษตรกรจะทำได้มากขึ้นเนื่องจากมีนวัตกรรมเข้ามาช่วยใช่
เข้ามาช่วยให้เขาแบบลดต้นทุนใช่ไหมครับสรุปว่าเฮ้ยเราต้องมองปัจจัยอะไรบ้างในการที่เขาถึงจะลดต้นทุนได้ประสบความสำเร็จในการทำนานะครับ
ใช่ เราไม่สามารถจะตั้งราคาขายได้เพราะเราถูกกำหนดจากผู้ซื้อ
อ่าใช่ ใช่แล้วก็มาทำด้วย
เราแพงจัดก็ไม่มีใครซื้อเพราะอะไรเขาซื้อจากที่อื่นเพราะข้าวไม่ได้มีขายประเทศเดียวใช่ไหมเพราะนั้นเกษตรกรที่จะอยู่ได้อย่างยั่งยืนทุกวันนี้
ครับ ใช่
ต้องแก้ที่ตัวเอง
แล้วแรกคือตัวคนครับ
แก้ยังไงเรื่องที่หนึ่งก็คือลดต้นทุน
ครับ
พอจะลดต้นทุนต้องมีความรู้ในเรื่องการใช้ปัจจัยการผลิต
โอ้เยอะมาก
การบริหารจัดการ
ใช่
แปลงนา
ครับ
อันที่สองเพิ่มยิวให้ได้
ใช่
เพราะสุดท้ายเนี่ยผลผลิตจะเป็นตัวการันตีว่ารายได้ของคุณพอเลี้ยงชีพไหม
ใช่ครับ
อันนี้สำคัญเพราะถ้าเกิดว่าคุณสามารถทำให้มีรายได้พอเลี้ยงชีพในครอบครัวได้
ครับ
ยั่งยืน วิธีการที่จะแก้ปัญหาชาวนาปัจจุบันก็คือเพิ่มยิว
อ่าครับ
กรมการข้าวต้องช่วยในเรื่องยกระดับของค่าเฉลี่ยผลผลิต
ทำยังไงให้มันเพิ่มไม่มากขึ้นกับพื้นที่ผลิตมากขึ้นใช่ไหม
ของสายพันธุ์ พันธุ์ต้องมาก่อน
พัน
พันธุ์ต้องมีค่าเฉลี่ยผลผลิตที่สูงขึ้นปัจจุบันเรารับรองมาอีก10สายพันธุ์
ครับ ครับ
เป็นข้าวกลุ่มที่เป็นข้าวขาวของเราเนี่ยอยู่ประมาณ 7สายพันธุ์นอกนั้นจะเป็นจาโปนิก้าข้าวไร่อะไรพวกนั้นก็ว่ากันไป
ก็ขอ อ่า ครับ ครับ ครับ
ยิวเพิ่มละ
ครับ
อันที่สองก็คือ
พันธุ์ดีได้พันธุ์ดีมาแล้ว
ได้พันธุ์ดีอันที่สองนามีละ
ครับ อ่า
น้ำมีละ
ครับ
ปัจจัยการผลิตมีขายทั่วไปแล้ว
ครับ
ความรู้ของพี่น้องเกษตรกร
อ่าอันนี้คือสิ่งสำคัญเนาะ
ต้อง เรียนรู้เรื่องการทำนาอย่างมืออาชีพ
ครับ
ว่าจะทำยังไงให้ยิวได้ตันกว่าให้ตรงตาม
ครับ
capacity ของสายพันธุ์นั้นๆเช่น
อ่า
ตองหนึ่ง
ครับ
เขาเฉลี่ยตัน 3ถ้าเราทำได้ตันมันก็ลดอ่ะแล้วพันธุ์ที่ทำดีมาจะตายเลยโอ้กว่าจะได้มา10กว่าปีเราก็ไม่สามารถทำให้เต็ม
ครับ ครับ
capacity ได้นี่คือจุดด้อย
ครับ
เราต้องให้พี่น้องเกษตรกรน่ะสามารถทำนาสายพันธุ์นั้นๆให้ได้ผลผลิตอย่างน้อยเท่ากับค่าเฉลี่ยของสายพันธุ์
สำคัญเพราะซึ่งมันจะอยู่ขึ้นอยู่กับหนึ่งคือดินถูกไหมครับการให้ปุ๋ยเรื่องของศัตรูพืช
ถึงจะอยู่ได้ ดิน เรื่องดิน
ครับ
เราถูกกำหนดโดยการไม่เผาในที่โล่งแจ้งเริ่มมีการเติมอินทรีย์วัตถุในนาเพราะ
ครับ ครับ
เราไม่สามารถจะเผาในแปลงนาได้
ครับสำหรับนี้ก็ขอบคุณคุณสุกันครับ
ครับยินดีครับ
ครับผมครับก็ชาวนาครับก็สามารถที่จะนำแนวความรู้องค์ความรู้จากคุณครูสุกันครับไปปรับใช้ในการผลิตข้าวแบบยั่งยืนได้ครับ คุณผู้ชมครับในช่วงของรักดินรักน้ำรักป่าในวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปที่ฟาร์มเลี้ยงจิ้งหรีดครับหรือฮัท&ดา ฟาร์มครับที่นี่ครับมีการจัดการของเสียจิ้งหรีดครับอย่างครบวงจรครับเนื้อหานั้นจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยครับ
จิ้งหรีดที่นิยมเลี้ยงในประเทศไทยมี 4 สายพันธุ์ค่ะ แต่ว่าที่ฟาร์มเราจะมีการเลี้ยงอยู่ที่ 3 สายพันธุ์นะคะ ก็จะเป็นพันธุ์ทองดำนะคะ ลักษณะตัวจะสีดำสีน้ำตาล หรือสีน้ำตาลปนดำนะคะ แล้วก็สายพันธุ์ที่ 2 ก็จะเป็นทองแดงลาย หรือบางพื้นที่จะเรียกว่าสดิ้งนะคะ ถ้าเป็นอีสานก็จะเรียกว่าจีลอค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวสีขาวนะคะ มีขนาดเล็กค่ะ ระยะเวลาในการเลี้ยงจะนานกว่าจิ้งหรีด 10 วัน แต่ว่าจะมีผลผลิตที่ให้มากกว่าค่ะ แล้วก็แข็งแรงกว่าจิ้งหรีดพันธุ์ทองดำนะคะ สายพันธุ์ที่ 3 ก็จะเป็นพันธุ์ทองแดงค่ะ ก็คือจะเป็นลักษณะทุกอย่างเหมือนกันกับตัวสดิ้งนะคะ เพียงแต่ว่าตัวโตกว่าเท่านั้นเองค่ะ รูปแบบการเลี้ยงเหมือนกันค่ะใช้อาหารตัวเดียวกันเนื่องจากว่าเป็นทั้งหมดเป็นจิ้งหรีดนะคะสิ่งที่ต่างกันก็คืออายุในการเลี้ยงค่ะจิ้งหรีดจะมีอายุในการเลี้ยงประมาณ 30-35 วันก็สามารถเก็บผลผลิตได้แล้วแต่ถ้าเป็นทองแดงทองแดงลายหรือว่าสดิ้งเนี่ยค่ะก็จะใช้เวลาในการเลี้ยงประมาณ 40-45 วันถึงจะเก็บรอบผลผลิตได้ค่ะ เมื่อจิ้งหรีดอายุหรือว่าสดิ้งนะคะอายุได้ประมาณ 15 วันถึง 28 วันค่ะสามารถให้อาหารเสริมได้โดยเป็นผักชายานะคะต้นกล้วยใบกล้วยนะคะหรือว่าฟักทองแล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละฟาร์มค่ะ ข้อดีของเขาก็คือจะมีน้ำนะคะช่วยให้จิ้งหรีดนะคะดูดน้ำที่ต้นกล้วยก้านกล้วยได้ดีนะคะช่วยทำให้ย่อยอาหารได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ส่วนผักชายาจริงๆผักชายาแล้วอะค่ะจะเป็นผักที่มีโปรตีนสูงจากธรรมชาติอยู่แล้วการเสริมในครั้งนี้ก็คือเป็นการเสริมเช่นกันค่ะก็คือลดแก๊สแต่อาจจะให้น้ำไม่เยอะแต่สามารถย่อยอาหารได้ดีค่ะ การให้ฟักทองกับจิ้งหรีดก็คือจะเป็นในส่วนของการจะถึงฤดูเก็บเกี่ยวนะคะเราก็จะให้จิ้งหรีดทานก่อนวันเก็บเกี่ยวหนึ่งคืนค่ะเพื่อที่จะเป็นการถ้าเป็นภาษาชาวบ้านที่ใช้กันโดยทั่วไปก็จะเป็นการล้างท้องนะคะล้างท้องเพื่อ ให้เขามีความหอมมีความมันนะคะมีการรับประทานแล้วนะคะจะได้มีความอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ สภาพโรงเรือนนะคะก็จะมีได้หลายแบบเลยแต่โรงเรือนที่เราเลือกใช้ก็คือจะเป็นโรงเรือนมาตรฐานค่ะเป็นระบบปิดที่ป้องกันไม่ให้แมลงนะคะหรือว่าสัตว์ต่างๆเข้ามารบกวนจิ้งหรีดภายในบ่อได้ค่ะ จริงๆปุ๋ยมูลจิ้งหรีดไม่ได้มีวิธีการเลยค่ะหลังจากที่เรา จับตัวขึ้นมานะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเก็บอุปกรณ์ต่างๆนะคะเพื่อเราทำความสะอาดที่เหลือก็จะเป็นมูลจิ้งหรีดที่คงเหลืออยู่ในบ่อเราก็ตักค่ะแล้วก็ใส่กระสอบได้เลยค่ะพร้อมขายนะคะแต่หากว่ามีลูกค้าที่อยากได้เป็นปุ๋ยมูลจิ้งหรีด 100% เราถึงจะมีการร่อนค่ะก็คือคัดแยกโดยการร่อนให้ตัวอยู่ข้างบนนะคะมูลจิ้งหรีดก็จะอยู่ภายในล่างถังหลังจากนั้นเราค่อยมาบรรจุใส่ภาชนะค่ะตอนเริ่มแรกค่ะเราทำเพื่อใช้เองนะคะแต่หลังจากใช้เองแล้วก็มีการ เอาไปให้กับทาง ชุมชนแล้วก็เพื่อนอย่างสามารถของเราด้วยกันนะคะทดลองใช้ได้ผลตอบรับที่ดีค่ะหลังจากได้ผลตอบรับที่ดีแล้วก็จะมีการสั่งซื้อเข้ามาก็จะมีการจำหน่ายค่ะมีทั้งจำหน่ายเป็นกระสอบที่จะไม่ได้แยกส่วนของตัวจิ้งหรีดซากจิ้งหรีดที่ตายแล้วกับมูลจิ้งหรีดแล้วก็ เฉพาะ มูลจิ้งหรีดที่เราคัดแยกโดยเฉพาะซึ่งอันนี้จะขายเป็นกิโลค่ะ เนื่องจากว่า พื้นที่ของเราค่ะเป็น สวนนะคะมีต้นไม้นะคะมีทุ่งนาอย่างเงี้ยค่ะเราก็ลองเอามูลตรงนี้ค่ะไปใส่แล้วก็ดูค่ะว่าเขาเจริญเติบโตยังไงหลังจากที่ลองเสร็จแล้วมีได้ผลดีก็เลยมีการขยายค่ะก็คือขยายโดยที่ล่อนนะคะเน้นเป็นปุ๋ยมูลจิ้งหรีด 100% ตรงนี้เพื่อที่จะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ให้กับ การปลูกผัก สลัดของเรานะคะส่วนที่เป็นตัวค่ะตรงนี้ก็จะสามารถแยกออกไปอีกส่วนหนึ่งเพื่อเอาไปเป็นอาหารให้กับปลาได้ค่ะ การเลี้ยงจิ้งหรีดไม่มีผลกระทบใดๆเนื่องจากว่า เสียงของจิ้งหรีดที่เราได้ยินเขาจะทำเสียงให้เกิดขึ้นตรงนี้ค่ะในช่วงแค่เจริญเติบโตเต็มที่พร้อมผสมพันธุ์ก็คือช่วงติดปีกแล้วก็จะดังแค่ช่วงอายุ 32 วันถึง 35 วันเท่านั้นก็คือจะแค่ 3 วันค่ะแล้วก็เสียงเนื่องจากว่าเขาเป็นสัตว์ที่มีตัวเล็กอะค่ะเสียงก็จะไม่ได้ดังมากก็จะดังแค่นิดเดียวเหมือนเราได้ยินเสียงหรีดเลไลเวลาที่เราไปเที่ยวต่างจังหวัดอย่างเงี้ยค่ะ การเลี้ยงให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมก็คือนำวัสดุเหลือใช้ที่เรามีทั้งหมดนะคะนำกลับมาใช้ประโยชน์ต่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดก่อนที่จะไม่ได้นำไปใช้อะไรแล้วนะคะ ของสิ่งที่เราเป็นของเหลือจากการเลี้ยงนะคะก็คือจะมีแผงไข่ที่ไม่สามารถใช้งานได้แล้วตรงนี้เราก็จะเอามานำมาเพาะเป็น ผักต้นอ่อนได้ค่ะสามารถปลูกผักได้ด้วยนะคะถ้าเราปลูกผักเรียบร้อยแล้วตรงนี้ก็คือเขาก็จะย่อยสลายไปตามธรรมชาติเราก็จะไม่ต้องมีการเกิดการทิ้งขยะเพิ่มขึ้นในส่วนของขุยมะพร้าวที่ได้จากการลองไข่หลังจากที่จิ้งหรีดฟักไข่ฟักตัวออกไปแล้วค่ะตรงนี้เราก็สามารถนำไปใส่ต้นไม้นะคะนำมาอัดแปรรูปเป็นกระถางสำหรับใช้ปลูกผักสลัดได้เช่นกันค่ะทีนี้ในส่วนของมูลจิ้งหรีดค่ะก็ทุกส่วนของมูลจิ้งหรีดนะคะก็จะสามารถนำมาเป็นปุ๋ยได้ค่ะมาเป็นอาหารปลาได้เช่นกันค่ะ
คุณผู้ชมครับในช่วงสุดท้ายของรายการในวันนี้ครับช่วงสุขใจที่พอเพียงครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับคุณวีรพงศ์ สุโอสถครับหรือเจ้าของฟาร์มลุงแดง Melon Farm & Café ครับที่นี่ครับได้มีการนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ครับแล้วก็มีการสานต่อธุรกิจของที่บ้านครับเนื้อหานั้นจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยครับ
ผมรู้สึกว่ามันเป็นทฤษฎีที่จะทำให้เราเนี่ยเหมือนเป็นคู่มือ ในการประกอบอาชีพเกษตรกรนะครับ คือ เราไม่จำเป็นต้องปลูกแบบเดียว ไม่จำเป็นต้องปลูกแล้ว ปลูกอย่างเดียวอย่างเงี้ยครับเราต้องสนใจอย่างอื่นรอบตัวด้วย ก็คือเหมือนกับว่าเราก็ ไม่ใช่ว่าปลูกแล้วยังไม่รู้ว่าจะไปขายใคร แล้วก็มาคอย ลุ้นเอาตอนเก็บเกี่ยวว่าราคาจะเป็นยังไงจะขายที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เหมือนกับว่าเราได้ พึ่งพาตัวเองในการที่จะวางแผนทุกอย่างว่าแปลงปลูกจะวางแผนยังไง เราจะปลูกอะไรบ้าง เก็บเมื่อไหร่ขายใคร แล้วก็ ราคาที่จะขายเนี่ยขายยังไงเหมือนกับเป็นคู่มือในการทำเกษตรนะครับที่ใช้ได้เลย8เกือบ9ปีแล้วที่ทำมาก็ผมเนี่ยเริ่มทำฟาร์มเนี้ยจากทุนที่น้อยมาก ก็คือเหมือนกับว่าเราปลูกกลางแจ้งเมลอนกลางแจ้งเรามีทุนอยู่ 100,000 บาทเอง นะครับแล้วก็ บางทีเราก็ จะมีความสุขเวลาเล่าให้ลูกค้าฟังว่าน้องมาทำเนี่ยลงทุนไปเท่าไหร่ แล้วเมื่อไหร่จะคืนทุนอะไรเงี้ยผมก็บอกผมคืนทุนตั้งแต่ปีแรกละ ส่วนที่เหลือที่เห็นเนี่ยคือเราก็เอากำไรมาต่อยอดทำไปเรื่อยๆครับเราไม่ใช่ว่าเราทำเปี้ยงเดียวทีเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ เวลาเรา เดินเข้าไปในสวนเราก็จะสนุกเราคิดว่าถ้าเดือนนี้ถ้า บัตเจ็ตพอเงินเหลือเราจะทำตรงนี้ต่ออะไรเงี้ยเพราะลูกค้าบอกแล้วว่าอยากมีจุดนี้อะไรเงี้ยครับเราก็จะทำตามลูกค้าที่ลูกค้าแบบชอบอะไรเงี้ยครับ ของผมเนี่ยจะเห็นได้ชัดจากที่ผมเป็นพนักงานบริษัทมา3ปีครับก็ก่อนหน้านี้ การเจอกันกับผมกับพ่อเนี่ยก็จะเจอกันแค่ตอนเช้ากับตอนเย็นตอนมืดนะพอมาเปลี่ยนเราทำงานด้วยกันเราเจอกันทั้งวัน ก็มีเรื่องให้คุยกันมากขึ้นมีอะไรให้ปรึกษากันมากขึ้นอย่างเงี้ยครับก็เหมือนกับว่าจากที่เราต้องไปทำงานด้านนอกนี้เราก็เหมือนกับเรามาทำงานอยู่ในครอบครัวของเรานะครับแล้วก็ ความสัมพันธ์ในครอบครัวก็ดีขึ้นนะครับเราก็เหมือนกับว่าเราไม่ต้องเดินทางไปไหนเราตื่นมาเราก็ทำงานเลยทำงานเสร็จเราก็เข้านอนเลยอย่างเงี้ยครับแล้วก็อารมณ์เหมือนกับว่าเราทำงานปลูกต้นไม้อยู่กับบ้านแล้วก็มี แขกมาเยี่ยมบ้านนักท่องเที่ยวก็เหมือนแขกมาเยี่ยมครับแล้วก็ มาทานอาหารที่เราแล้วก็มาซื้อผลไม้ที่เราแล้วก็ เหมือนกับว่าได้แลกเปลี่ยนพูดคุยกันเราทำมาขยับขยายมาก็เพราะ นักท่องเที่ยวทั้งนั้นเลย อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นว่า น้องขายน้ำด้วยสิอะไรอย่างเงี้ยครับ น้องขายอาหารด้วยสิอย่างเงี้ยครับเราก็เหมือนกับว่า โตมาด้วยกันแล้วก็มีลูกค้าเป็นที่ปรึกษาอย่างเงี้ยครับก็ทำมาเรื่อยๆครับ การทำเกษตรแบบที่ผมทำอยู่เนี่ยก็ถือว่าเลี้ยงตัวเองแล้วก็ครอบครัวได้ครับผมก็ ลูกค้าให้การตอบรับในเรื่องของการทำเกษตรเนี่ยค่อนข้างดีกว่าที่เราคิดครับแล้วก็ลูกค้าเนี่ย ที่ ทานผลไม้เนี่ยค่อนข้างที่จะให้ความใส่ใจในเรื่องของความปลอดภัยของผลไม้เนี่ยมากขึ้นแล้วก็อย่างถ้าเป็นกลุ่มครอบครัว อย่างที่มาทานมันเบอรี่มาทานมะเขือเทศเนี่ย ก็ถ้าเขาไม่มั่นใจว่ามันปลอดภัยเนี่ยเขาก็ไม่กล้าให้ลูกเขามาเก็บทานสดๆกินกับเราอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องสร้างความมั่นใจให้ลูกค้าในจุดนี้ครับ ศึกษาเรียนรู้เนี่ยเปิดให้เข้ามาเรียนรู้อยู่แล้วครับแล้วก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรเข้ามาที่ฟาร์มเนี่ยถ้าเจอผมหรือว่าคุณพ่อเนี่ยครับสามารถเข้ามาพูดคุยเรื่องการปลูกเมลอนได้ตลอดนะครับแล้วก็มีอะไรเราแลกเปลี่ยนกันครับคนที่มาเนี่ยส่วนมากนอกจากมาทานอาหารแล้วเนี่ยอีกจุดหนึ่งก็คือเขาต้องการมารู้ว่าการปลูกพืชแบบนี้ ปลูกยังไงแล้วปลูกแล้วเจอปัญหาอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับเขาจะเหมือนกับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันครับ ตอนนี้เรา อยากเพิ่มกำลังการผลิตเมลอนนะครับโดยที่ของผมเนี่ยเต็มที่แล้วเราก็ ตอนนี้เหมือนกับว่านอกจากลูกค้าที่มาเที่ยวมาดูงานที่ฟาร์มเราแล้วเนี่ยเราก็ยังทำในรูปแบบเครือข่ายเราก็รับทำโรงเรือนด้วยเราก็จะไปทำ คุยกันเรื่องการทำโรงเรือนนะครับแล้วก็ เป็นพี่เลี้ยงเขาตั้งแต่ปลูกจนเก็บ แล้วก็ สอนเขาทำตลาดด้วยแต่ว่าเขาไม่ต้องกลัวว่าเขาจะขายไม่ได้ถ้าเขาทำตลาดเองแล้วขายไม่ได้เนี่ยเราก็จะรับซื้อกลับมาเพราะว่าอย่างเมลอนเนี่ยเราต้องใช้ในเมลอนที่ปลูกในแบบเดียวกันเพื่อที่จะให้รสชาติมันใกล้เคียงกันนะครับนอกจากเมลอนที่จะวางขายที่ฟาร์มลุงแดงแล้วเนี่ยเราอยากมีเมลอนฟาร์มลุงแดงเนี่ยไปวางขายในจุดท่องเที่ยวต่างๆด้วยก็เลยคิดถึงเรื่องการ ขยายเป็นกลุ่มเครือข่ายกันครับอย่างของผมเนี่ยผมเรียนจบเลยแล้วก็ทำงานบริษัทเลยจังหวะที่ทำงานบริษัทเนี่ยผมก็เริ่มปลูกเมลอนเลย แล้วผมก็อยู่ทำสองอย่างมา3ปีผมถึงลาออกผมก็เลยแนะนำว่าถ้ามีน้องๆพี่ๆคนไหนที่แบบว่าอยากจะผันตัวมาทำเกษตรช่วงแรกยอมเหนื่อยสักนิดนึงครับ ทำสองอย่างคู่กันไปก่อน จน อาชีพเกษตรมีรายได้พอที่จะ ชดเชยในรายจ่ายของเราที่เป็นอยู่ณปัจจุบันจนเรามั่นใจว่า ถ้าเราออกไปแล้วเนี่ยเงิน รายได้จะไม่ต่างจากเดิมแล้วค่อยมาทำเต็มตัวหรือว่า มีเพื่อนผมบางคน ที่เป็นเครือข่ายกันน้องๆเขาก็ทำสองอย่างไปคู่กันได้กลางวันทำงานบริษัทตอนกลางคืนตอนเย็นปลูกเมลอนเขาก็ทำได้ครับก็อยากให้ทำควบคู่กันไปก่อนแล้วพอเรามั่นใจในอาชีพเกษตรจริงๆเราก็ออกมาทำเราจะ ไม่ต้องมาเริ่มจากศูนย์เรา จะไปต่อได้เลยแล้วมันจะทำให้การทำเกษตรมันมีความสุขครับ
คุณผู้ชมครับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับคือแนวทางที่สามารถใช้ในการดำรงชีวิตครับเพื่ออยู่อย่างพอดีพอเพียงมีเหตุผลแล้วก็เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันครับวันนี้ครับเนื้อหาของรายการค่าแผ่นดินหมดลงแล้วครับอย่าลืมตามชมรายการของเราได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ